สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับว่ามาดูนะความตึงนะระหว่างอิสราเอลนะครับกับฮูตีนะฮูตีกับสหรัฐเนี่ยนะครับในตะวันออกกลางนะต้องบอกว่าฮูตีนี่ชาติเล็กแต่ใจโตนะเพราะว่า นะลุยชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับอิสราเอลนะครับก็มาดูนะครับว่าผลงานฮูตีที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะ ขีปนาวุธฮูตี 40 ลูกนะโดรน 320 ลำนะครับถูกยิงนะพุ่งสู่อิสราเอล การยอมรับใหญ่ของ IDF นะครับท่ามกลางความตึงเครียดฮูตีของเยเมนนะครับได้ยิงขีปนาวุธ 40 ลูกแล้วก็โดรน 320 ลำเนี่ยใส่อิสราเอล การยอมรับที่น่าตื่นเต้นนะครับโดยกองกำลังป้องกันของอิสราเอล การยอมรับนะมาภายหลังอนุกรมต่อเนื่องของบรรดาการโจมตีนะครับของฮูตี ทหารของอิสราเอลนะครับทลายความเงียบนะท่ามกลางอนุกรมต่อเนื่องของการโจมตีต่างๆของกบฏฮูตีจากเยเมน IDF นะครับได้แบ่งปันข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับบรรดาการโจมตีที่ถูกดำเนินการนะครับโดยกลุ่มการเคลื่อนไหวแอนซาอัลเลาะห์ IDF นะครับได้กล่าวว่ากลุ่มการเคลื่อนไหวแอนซาอัลเลาะห์หรือฮูตี ได้ยิงขีปนาวุธนะครับบางส่วนเนี่ย40 ลูกนะใส่อิสราเอล นอกเหนือไปจากนี้นะครับ IDF ได้กล่าวว่าพวกเขาได้บันทึกนะบรรดาโดรนเนี่ยมากกว่า 320 ลำนะที่ได้ถูกยิงไปที่อิสราเอลจากเยเมน ส่วนใหญ่จำนวนมากนะครับได้ถูกสกัดกั้นนะโดยบรรดาป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลกล่าวโดย IDF นะครับได้กล่าวว่าในกรณีหนึ่งนะทหารได้ล้มเหลวนะที่จะสอยร่วงขีปนาวุธนะของฮูตีแล้วก็ได้มี2เหตุการณ์นะของการสกัดกั้นได้บางส่วน ทั้งหมดนั้นนะครับได้มีผลในความเสียหายแล้วก็การได้รับบาดเจ็บนะครับในอิสราเอล ข้อมูลของอิสราเอลนะครับได้แบ่งปันโดย IDF บนการโจมตีต่างๆของฮูตีนับตั้งแต่การเริ่มต้นขึ้นนะครับของสงคราม IDF นะครับได้แบ่งปันข้อมูลภายหลังการโจมตีติดต่อกันของฮูตีนะครับต่อมหานครต่างๆของอิสราเอล ฮูตีนะครับได้ยิงโดรนและขีปนาวุธต่างๆนะมุ่งสู่มหานครหลายแห่งของอิสราเอลรวมถึงกรุงเทลอาวีฟ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกองกำลังเยเมนได้กล่าวหาทหารของอิสราเอลนะของการที่เล่นลดระดับลงนะของระดับการโจมตีต่างๆ ฮูตีได้กำลังพุ่งเป้าหมายอิสราเอลนับตั้งแต่ปี 2023 เมื่อสงครามนั้นนะครับในกาซาได้ระเบิดขึ้น กลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านจากเยเมนนะครับได้ปฏิบัติการที่จะต่อเนื่องการโจมตีต่างๆต่อไปจนกว่า IDF ยุติสงครามในกาซา ตามบรรดาเจ้าหน้าที่กาซานะชาวปาเลสไตน์มากกว่า 46,000 รายเนี่ยได้เสียชีวิต ในการโจมตีต่างๆของอิสราเอลนับตั้งแต่ตุลาคมปี 2023 อื่นๆนะครับเกือบ 109,378 รายนะครับ ได้ยังคงบาดเจ็บ แล้วก็มากกว่า 11,000 รายนะครับที่ยังคงสูญหายตามบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับตอนแรกเห็นแล้วตกใจนะทำไมฮูตีนี่โจมตีนะขีปนาวุธเนี่ยวันเดียวเหรอนะทั้ง 40 ลูกโดรน 320 ลำนะนึกว่าอิหร่านโจมตีนะใส่เซลล์จริงๆไม่ใช่นะมันเป็น จำนวนขีปนาวุธนะแล้วก็โดรนที่สะสมมานะเกือบช่วงเวลา 2 ปีอะนะฮูตียิงขีปนาวุธไปแล้ว 40 ลูกนะก็โดรนไปแล้ว 320 ลำนะฮะ ที่พุ่งสู่อิสราเอลเพราะว่าฮูตีเวลายิงทีเนี่ยยิงที 2-3 ลูก 2-3 ลูก นะคือไม่เกิน 10 ลูกอ่ะนะไปก่อกวนมากกว่านะยิงไปแล้วทำให้ชาวอิสราเอลเนี่ยวิ่งหลบหนีนะยามหลังเที่ยงคืนน่ะตีหนึ่งตีสองนะหลับนอนอยู่ก็เสียงไซเรนก็ดังกระหึ่มไปทั่วมหานครต่างๆ ก็พยายามวิ่งไปสู่หลุมหลบภัยนั่นเองนะกวนไม่ให้ชาวอิสราเอลได้หลับได้นอนนะเพราะว่าเขาปฏิญาณไว้อย่างนั้นว่า เขาจะไม่ให้ชาวอิสราเอลได้หลับได้นอนนะในฐานะที่ไป มีส่วนทำให้ ชาวปาเลสไตน์อ่ะนะครับเด็กๆผู้หญิงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เรียกว่าเสียชีวิตบาดเจ็บเขาก็เลยรบกวนก่อกวนนั่นเองนะ มันเรียกว่าตัวตึงในระหว่างกลางนะครับ ทางฮูตีนะครับในเยเมนนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ